ดิ้น ยก สไลด์ โอเค สวัสดีทุกคนมา เรามาเล่น Zephys กันเนาะ ตัวโลกลืม ไม่ค่อยมีใครหยิบ ตัวเก่งนะ skill เราก็ถึกๆ เหมือนทีมจะมีประเด็น โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะแบกทีมให้ดูนะตัวนี้แต่จะแบกยากหน่อยเพราะเจอคิวกัด ต้องให้เพื่อนช่วย เราจะออกเป็นขวานนะ รูนก็เป็นเจาะร้อย ขวานฟาร์ม เดี๋ยวประธาน โอเค อะไรวะนะโหดเกิน แต่แล้วก็ฟาร์มไปนะทุกคน skill หนึ่ง Zephys นะ พูดถึง skill บ้างดีกว่า skill หนึ่ง Zephys เป็นการพุ่งแล้วก็ตีเป็น ตีหนึ่งทีก็คือแบบพุ่งไปจิ้มเออ skill สองก็นี่นี่นี่ <laughs> ใช้ดู มันไม่มีอะไรหรอก พุ่งแทงพุ่งแทง Zephys เล่นง่ายตัวนี้มันยากแค่ตรง ulti นะ Zephys แต่ตอนนี้มันจะมีคนแอบดูเรานะ เดี๋ยวได้ละ passive เราเป็น skill ถึกขึ้นนะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ยิ่งเลือดเยอะยิ่งถึก Zephys อ่ะ อืม ไม่มีอะไรจะบอก เดี๋ยวเราไปเช็คข้างบนดีกว่า ข้างบนจะโดนนะ เฮ้ยเราสู้ซิลได้นะต้องซิลจะบอกให้ เฮ้ยเหมือนซิลจะกลับบ้านหรือเปล่า โหไม่ตายสักตัว เรียบร้อยไปโอ ไม่ตายเฉยเลยเดี๋ยวช่างมันเอามังกรเลย เพื่อทีมนะเราต้องเอามังกร แล้วก็กลับมาฟาร์มเล่นแค่นี้แหละป่านะ ไม่มีอะไรเลย อยู่ที่ skill play นิดหน่อย กับการตัดสินใจนะ อืม ไบโอโดนกดเลนเขาว่างั้นนะ ผมว่าไม่น่าจะโดนกดขนาดนั้น มีอันตีก็ใช้ไปเลย คูลดาวเร็วไม่ต้องห่วง ครับเราเกิดช้าด้วย โดนนัดอีก เออ เอารองเท้าอะไรดี ค่อยออกแล้วกัน ยังคิดไม่ออก ใจเย็นใจเย็น เกมเสียเปรียบได้ไงเนี่ย ก็ไม่กลัวอยู่แล้ว โอเคเห็นโพสแล้วเห็นโพส ทรอนทรอนตายแน่นอน ทิม ยกสวยแต่มันต้องเป็นคอมโบอย่างนี้เพื่อน นี่เราออกกันอันนี้ดีกว่านะ กันซีซีดีกว่า แต่ที่จริงไม่ต้องออกก็ได้นะ เราไม่ได้เก่งอะไรเลย โอเคไปโอโดนนะข้างล่างอะระวังบอกเลย เราเอาบนดีปะ เราเอาบนเลยก็ได้นะ บนเราได้พอได้สู้อยู่ ปล่อยไปโอไปก่อนแล้วกัน เรียบร้อย เรียบร้อยทั้งล่าง ทั้งล่างทั้งบน อย่างนี้ก็แย่นะ ซิลดักเราอยู่นะระวัง ดักอยู่แถวนี้ ขอแล้วกัน ผมจะเอาเป็น สเปียร์นะต้องฟังกี่รถ เนี่ยได้ลดคูลดาวน์ด้วย ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีสำหรับ Zephys Zephys เนี่ยเป็นตัวใส่สุดได้ตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่า อะไรเหรอ อะไรเจ้าเหรอ รอรอจังหวะ ไม่ได้นะถอยดีกว่า โอ้ก็รอจังหวะนะเมื่อกี้แต่เราโดนผมเวนไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ดีแล้วที่เราถอยที่เขาอยู่ห้าตัวนะ ที่กะจะกระโดดสวนนะ โดดสวนก็น่าจะตายกันหมด ไปช่วยข้างบน ไม่ได้นั่นเอง ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ โอเค สวย ได้หมด ได้หมด เพื่อนตาย สวยเอ้ย อย่างงี้ ตาย ไม่เป็นไร <laughs> เออ ทำไมดีวะ กระโดดหลบหรอวะ โคลน เราจะออกเป็นฟอร์สเคปดีกว่านะ ตายแล้วเนี่ยไบโอ ยับเลยไบโอ เขาเลือกออฟเลนมาแต่เขาเลือกตัวนี้มานะ ต้องทำใจนิดนึง แต่ Zephys นี่เป็นตัวที่แบกยากนะ บอก แต่ว่าถ้าเกิดไปเป็นทีมนี้ถือว่าเล่นได้ตัวหนึ่งเลย แบกยากไงเหรอ damage ไม่ค่อยมี damage ไม่ค่อยถึงไง ต้อง อันนี้จริงๆ เกมนำจริงๆ ถึงจะแบกสบาย ช่วยข้างบน จิ้มจิ้มจิ้ม skill สองเราจิ้มแล้วดูดเลือดด้วยนะ โทน เรียบร้อย สวย รอจังหวะโทนนะ ไม่ให้เขาได้เล่นนะ โอเค เฮ้ย ซาต้าบิน เรียบร้อยหมด เข้าไปถึงป้อมไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ย โทนซื้อตายเกิดนะ สู้ได้ไหมไม่น่าได้คิดว่า ปล่อยไป สู้ไม่ได้ก็ปล่อยแค่นั้น skill ulti นี่ต้องเล็งดีๆนะ จะมีประโยชน์มาก ชอบ skill สองนะ แทงเพิ่มเลือด ยื้อชีวิตเพิ่มเลือดแล้วพาสซีฟสบายเลย โหไม่ตายแล้ว โหเข้ามาถึงนี้เลยเหรอ ตามมันเพื่อน อืม เรียบร้อยตอนเก็บสอง บอกให้ฆ่ามันไปตายกันได้ไง อุ้ยใจมันถึงโทษโทษโทษใจมันถึง ใจมันถึงอะทำไมอะ โถซาต้า เฮ้ยข้ามันไปโอ้ไม่หันไปยิงอะ เฮีย หนีอย่างเดียวเลย damage เราไม่พอว่ะทุกคน แบกยาก damage ไม่พอ ต้องให้ลาวิวช่วย ไหวไหม ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้ว เจอซิลไหว อ้าว skill ติด ตาย สวย ซิลแพ้ทางนะตัวนั้นถ้าเจอซิลเลือก Zephys มาได้นะ สบาย หวานหมูอะ สามวิ โห เกือบตายไปนะ เอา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  เกือบไป เอา เรียบร้อยได้อย่างงี้ อือหือ แบกไม่ได้ น่าจะจบเกมแล้วเกมนี้ ทำใจเนาะ เรามาคนเดียว ต้องทำใจเจอเพื่อนเยอะๆ โอเคแค่นี้ก็พอ โดน ตุ่ม เฮ้ยโดนใครวะ โอเคอย่างเงี้ยสู้ได้อย่างเงี้ยสู้ได้ โอ้โห เพื่อนกูมาช้าจังวะ ห่วย <laughs> ไม่ถ้าเพื่อนมาครบนะสู้ได้เลยสบาย อยู่แค่ลาวิวตัวเดียวนะเมื่อกี้นี้ ออกอะไรดีอะออกนี้ปะ ตีจะได้มี damage เพิ่มหน่อย หรือจะออกสายเกิดก็ได้ เดี๋ยวเราออกอันนี้ดูก่อน ไม่อยากออกสกายเกิด แต่ตายเกิดก็คุ้มนะสำหรับตัวเรา อันนี้ก็ได้ คุ้มเหมือนกัน เฮ้ยออกนี้ดีกว่า ออกเกาะดีกว่านะ ให้เพื่อนเราได้ยืนเราได้กันตัวตีเร็วๆด้วย เขาคลองกันอยู่นะ อ๋อไม่เอาวะ โอ้เดาโคตรมั่ว โอเคได้อย่างเงี้ย เกมจบแล้วเพื่อน เราเข้าหลังเลยเนี่ย ถึกเว้ย ไม่ตายหรอก <laughs> ตาย <laughs> ห้าวเกินนะอันตีไม่ติดเมื่อกี้นี่ เออได้อยู่ อ้าวตายกระโดดไหมอีเกือบได้บิน ถอยเพื่อนเอาคลองเนี่ยถอยมาคลอง ถอยมาคลองถอยมาคลอง เฮ้ย ถอยเอาคลองเอ้ยลาวิวเพื่อนรัก โอ้เสียแล้วไง โอ้ไปตาย เอา ไม่ตาย ต้องทำให้สุดความสามารถ ขอบัฟได้เปล่าเฮ้ยเพื่อนอย่าอย่าอย่า ไม่เอาก็ได้เออ โอ้แหลกเกิน ว่าแล้วทำไมแพ้ <laughs> เออโอตายเรียบร้อย ทำใจ เราต้องเปิดสวยๆก่อน โอ้โหเต็มที่แล้วเพื่อนเอ้ย ลาวิวเราไปตายได้ไงโอ้เรียบร้อยขนาดโทนไม่อยู่นะ โอเคน่าจะแพ้แล้วนะอืม อาจจะลงไว้แล้วกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะกด subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมดูจนจบด้วยล่ะ เราต้องสู้สุดความสามารถโอเค จบ ไม่เป็นไรนะขอบคุณที่ดูจนจบ เหนื่อยๆนะถ้าเล่นคนเดียวอย่างเงี้ย <laughs> โอเคเจอแปลกๆไปหน่อย ไปแล้ว